สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 263 ถึงตอนที่ 264 เอาละครับก็กลับมาต่อกันดีกว่านะครับจากที่เมื่อวานไปนะครับมันเหลือตอนแค่ 8 นาทีนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไม 2 ตอนมาเหลือ 8 นาทีนะอาจจะเพราะเป็นฉากต่อสู้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ดีกว่าครับว่าจะถึง 8 นาทีหรือเป็น 10 นาทีได้ไหมยังไงนะครับหวังว่าจะไม่มีฉากต่อสู้อีกนะได้แต่หวังว่าคือมันมีเรื่องตลอดเวลาเลยมันไม่เหนื่อยบ้างหรือไงกันเนี่ยโอเคครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับสัประยุทธ์ทะลุฮาเลมของเรานะครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกิน100 บาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ ที่สุสานนั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นที่กล่าวขานไปทั่วสุสานภายใต้บรรพบุรุษของข้าไม่รู้ว่าข้างในนั้นจะมีสมบัติอะไรอยู่บ้างเลยแฮะ
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนข้ามั่นใจว่าท่านพี่จะได้เข้าไปในสุสานโบราณนั้นได้แน่ หากท่านได้เข้าไปเมื่อไหร่ข้าเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ซุนเอ๋อตอนนี้เป็นคนที่เชื่อใจข้าเสมอมาต่อให้คนทั้งโลกมาดูถูกข้าก็มีแต่นางเท่านั้นที่ยังยิ้มและปลอบประโลมข้ามาโดยตลอดไว้ใจข้าได้เลยนะข้าจะทุ่มความสามารถที่มีและกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งในใต้หล้าจะให้เหมาะสมกับคนที่คู่ควรต่อเจ้า
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนท่านเป็นอะไรหรือเปล่าเหตุใดอยู่ดีๆไอพิษถึงได้ออกมาจากร่างของท่านกัน นี่มันอัคราอสรพิษสาบกลืนกิน ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน มีอะไรเกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นหรอ ถ้าไม่ดีแล้วท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนเขาอะไรนะอัคราอสรพิษสาบกลืนกินงั้นหรอ ใช่แล้วพี่เสี่ยวยี่เซียนได้โปรดหาวิธีช่วยท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนด้วยเถอะนะไม่ว่าต้องการอะไรข้าจะหามาให้ท่านให้ได้ขอแค่ได้โปรดช่วยข้าเถอะข้าจะให้คนไปหาให้ท่านเองไม่ต้องสนใจมันหรอกทุกคนไปอาบน้ำนอนกันเถอะ
เฮ้อข้าก็นึกว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เอง
พวกท่านเหตุใดถึงได้เป็นเช่นนี้ได้
ซุนเอ๋อข้าไม่ได้เป็นอะไร
เอ๊ะ
แท้จริงแล้วร่องรอยนี้ข้าได้สะกดมันเมื่อนานมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันยังคงเหลือพิษที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเมื่อครู่ข้าคงดีใจจนเกินเหตุและอีกทั้งยังอ่อนเพลียส่งผลให้ไอพิษมันยังย้อนกลับมาได้อยู่นะ
ท่านแน่ใจแล้วว่าหรอให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าท่านไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกข้าสาบานได้เลยหากเจ้าคิดอยากจะสำรวจข้าข้าเองก็จะถอดเสื้อผ้าให้เจ้าสำรวจได้ทั่วเลยนะ
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนนี่คนผีทะเลจริงๆ
ส่วนเหนออย่าเพิ่งไปสิข้าแค่ล้อเล่นนะรอยอักขระพิษดูเหมือนว่าข้าเองก็ต้องรีบทำให้มันจบๆไปเสียทีพิษนี้มันมีระดับพลังบรรพบุรุษอยู่มันอาจจะช่วยส่งเสริมให้เราก้าวไปอยู่ในระดับขั้นที่2ได้เอาเถอะรีบทำดีกว่า1 ปีที่พิษยังอยู่บนร่างข้าข้าจะขอนำมันมาใช้เพื่อเสริมพลังให้ข้าก็แล้วกัน คุณหนู คุณหนูเกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะเจ้าเสี่ยวเยี่ยนนั้นใช่ไหมที่รังแกท่านแต่เท่าพวกนี้จะจับมันเชือดเอง
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดนะ
เป็นไปไม่ได้มันจะต้องเป็นมันแน่ๆอ้าวปิดปากก่อนบ้างสิเจ้านี่แล้วเหตุใดคุณหนูถึงได้ออกมากันหรือว่าจะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไม่ได้แต่เราเองก็จะต้องรีบกลับนะหากเราหายไปนานกว่านี้แล้วล่ะก็
ไม่ต้องเป็นห่วงไปข้าคงไม่สร้างปัญหาให้พวกท่านไปมากกว่านี้ขอแค่เพียงท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนจัดการไอพิษได้หมดเมื่อไหร่พวกเราเองก็จะกลับทันที
ณเมืองเย่นี่น่ะหรือสถานที่คุณหนูได้มาคงเป็นเพราะเจ้าตระกูลเสี่ยวนั่นอาศัยอยู่ที่นี่แน่ๆขจัด เฮ้มาแล้วสินะข้าจะได้ขจัดเจ้าไปให้พ้นๆมาให้ข้าหลอมเจ้าซะเถอะ นั่นใครน่ะข้าหลิงส่วนมารับคุณหนูกลับจากคำสั่งของพ่อโสหยวนขอรับ เฮ้อเฮ้อพ่อโสหยวนกังวลเกินไปแล้วคุณหนูมีพวกข้าทั้งคนไม่มีใครกล้าทำอันตรายกับคุณหนูหรอกเฮ้เจ้าคิดหรือว่าจะมีใครในตระกูลที่จะดูแลคุณหนูได้ดีกับระดับวีรชน5ดาวกันถ้าเจ้าจะมาแล้วก็เจ้าจะต้องมามากกว่า2คนแน่นอนว่าข้าไม่อาจเทียบกับพวกท่านได้เพียงแต่ว่าข้าได้นำกองกำลังทมิฬมาเพื่อคอยรับใช้คุณหนูด้วยตัวเองเจ้าบ้าหลิงสวนนี่เจ้ากำลังทำบ้าอะไรกันทางผู้อาวุโสหยวนได้เป็นห่วงคุณหนูกลัวว่าจะได้รับบาดเจ็บได้รับรายงานมาว่าทางตระกูลวิญญาณและคุณหนูได้ปะทะกันเลยสั่งให้ข้านำกองกำลังทมิฬติดตัวมาด้วยคุณหนูที่เป็นคนสำคัญของตระกูลยังไงก็ไม่ควรเสียหน้าแก่พวกเราหากท่านทำเพื่อตระกูลเสี่ยวนั้นแล้วก็พวกเราเองก็ไม่ยอมรับเด็ดขาด
ระวังคำพูดของเจ้าด้วยหากพูดไม่ดีต่อพี่เสี่ยวเยี่ยนแล้วล่ะก็ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่
เจ้านั่นมันแค่ระดับพลังทั่วไปพลังวิญญาณก็ไม่ได้เลิศเลอมันไม่คู่ควรกับคุณหนูเลยแม้แต่น้อย ฮ่าฮ่าระดับพลังนักพรตไม่ได้เลิศเลองั้นเหรอ แล้วระดับนี้เจ้าจะบอกว่าข้าสู้เจ้าไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ล่ะ ตอนนี้มันอยู่ในระดับบรรพบุรุษ4ดาวแล้ว
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนตอนนี้ท่านแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วเหรอ
ก้าวกระโดดในสองขั้นเพียงพริบตาพื้นฐานเจ้าไม่เลวเลยนี่สมแล้วที่เป็นตระกูลเสี่ยว ข้าเองก็สงสัยอยู่ว่าเป็นใครถึงได้ตะโกนอยู่ข้างนอกที่แท้ก็หลิงสวนนี่เองหลายปีไม่ได้ผ่านพบจากระดับพลังนักพรตเลื่อนมาเป็นระดับบรรพบุรุษ4ดาวเลยนะแต่กับผู้คุมอย่างหลิงสวนที่ยังคงอยู่ระดับบรรพบุรุษ5เช่นนี้น่าสงสารจริงๆแทบไม่น่าเชื่อเลยนะว่าไหม เจ้าหนูอย่ามาเหิมเกิมที่นี่จงดูตาหยกนี่ซะ ตาหยกโลหิตตาหยกโลหิตที่ทำคำสั่งเหมือนคำพูดของผู้อาวุโสสูงสุดทำไมเจ้านี่ถึงมาอยู่นี่ได้ผู้อาวุโสสูงสุดมีคำสั่งให้เชิญทายาทตระกูลเสี่ยวเสี่ยวเยี่ยนไปยังแดนบรรพกาล ด้วยอำนาจของตาประทับโลหิตกองทัพเงาทมิฬจงจับกุมเสี่ยวเยี่ยนมาซะ
หลิงสวนนี่เจ้ากล้างั้นเหรอ
นี่มันอะไรกัน
ข้าเองก็อยากจะเห็นนักนะว่าวันนี้จะมีผู้ใดกล้าทำเขากัน
เสี่ยวเยี่ยนหากเจ้าเป็นลูกผู้ชายจริงก็จงอย่าหลบอยู่หลังผู้หญิงซะหากแน่จริงก็จงมาสู้ข้าตัวต่อตัว
สู้กับเจ้าดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นต้องถึงมือข้าเสียด้วยซ้ำ
แต่ถ้าอยากสู้นะก็เข้ามาเลยเจ้าเด็กบัดซบนี่เหตุใดพลังถึงได้รุนแรงเช่นนี้
เป็นระบำที่ดูไม่เลวเลยนี่แต่แย่หน่อยนะที่ระบำเช่นนี้ไม่อาจทำอะไรข้าได้
เปลวเพลิงแปรเปลี่ยน 3,000 ข้าจะทลายภูผาเจ้าซะ ป่ะเป็นไปได้ยังไงกันเจ้าทำได้ยังไงกัน
กระบวนท่าของเจ้ามีดีแค่ท่าทางแต่พลังยุทธของมันนั้นกลับอ่อนค่าเจ้าไม่มีทางต้านข้าได้เพียงกระบวนยุทธเดียวหรอกพลังยุทธที่อยู่ระดับบรรพบุรุษหากจะมากกว่านั้นเจ้าก็ต้องแข็งแกร่งกว่านี้
นี่เจ้า โหเด็กน้อยตระกูลเสี่ยวไหวพริบร้ายไม่เบาเพียงชั่วพริบตาก็สามารถวิเคราะห์การโจมตีของหลิงสวนได้แล้วก็รู้ได้เลยว่าเขานั้นยังขาดพลังยุทธที่แข็งกร้าวและใช้ประโยชน์นี้เอาชนะจนได้แม้หลิงสวนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทักษะแต่สำหรับข้าก็ยังไร้ประโยชน์เท่าไหร่นะหลิงสวนเพิ่งขึ้นระดับมาจากการชำระในแท่นเทพเจ้าเพียงแต่เสี่ยวเยี่ยนขัดเกลาพลังลมปราณมาจากการต่อสู้อันหนักหนาพลังปราณของหลิงสวนก็นับว่าเจอกับสภาพสะท้อนภูผาที่ไม่อาจเอื้อมถึงได้นะนี่มันบุคคลที่ผู้บังคับการหลิงสวนกล่าวถึงอย่างนั้นหรือหากบุคคลเช่นนั้นเป็นขยะแล้วไซพวกเราก็คงจะเสี่ยวเยี่ยนในวันนี้ข้าจะต้องล้างเจ้าด้วยเลือดของข้าให้ได้
พลังระดับบรรพบุรุษ5ดาวนี่มันใช้วิชาลับที่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บเพื่อแก้ปัญหาจุดนี้อย่างนั้นหรอ วางใจเถอะปล่อยให้เขาจัดการไปที่เสี่ยวเยี่ยนไม่มีปัญหาอะไรหรอกเชื่อสิ
เจ้าขยะเอ๋ยจงตายซะเถอะ อ้าว
เอาล่ะต่อไปถึงตาข้าลงมือบ้างแล้ว
เฮ้ยเจ้าติดกับข้าแล้วล่ะขอดูหน่อยเถอะข้านี้จะรอดหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าจงตายเป็นเถ้าถ่านซะเถอะขยะเอ๋ย
ข้าเพิ่งพูดไปเองเจ้าน่ะมันช้าเกินไป
อ้อ ผู้บังคับการหลิง
30 ปีแม่น้ำเหอ30 ปีแม่น้ำชี หลิงซวนเอ๋ยตอนนี้เจ้ารู้สึกว่าข้านั้นยังเป็นขยะหรือไม่ล่ะ แม่น้ำอยู่ทิศตะวันออกผ่านไปหลายปี แม่น้ำเหล่านั้นกลับไหลผ่านแม่น้ำหวงจนกลายเป็นแม่น้ำทิศตะวันตก อุปมาอุปไมยคือการผันผวนของเวลาและบางสิ่งมักตรงกันข้ามและไม่อาจคาดเดาอะไรได้ ต่อให้เจ้าชนะข้าคนหนูก็ต้องเดินทางกลับไปกับข้าในแดนบรรพกาลอยู่ดี ซุนเอ๋ออีกไม่นานข้าจะไปรับเจ้ากลับมาให้ได้นะ ข้าจะรอท่านพี่นะ ตลอดไป
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับไอ้ตอนที่ 263อะครับ หน้ามันหายไปเยอะมากเลยครับ อยู่ดีๆทุกคนก็คงอาจจะงงได้นะครับว่าทำไมอยู่ดีๆก็พูดถึงโบราณสถานโบราณอะไรนะสักอย่างของบรรพกาลนะครับ ตอนที่พี่กำลังจะตัดคลิปนะพี่ก็ไปเจอว่าเอ้าหน้าจีนมันมีเพิ่มอีกตั้งเยอะเลยนี่นาแต่ว่าทั้งหน้าไทยแล้วก็หน้าอิงมันหายไปครับ บอกตรงๆพอเป็นภาษาจีนพี่ก็หมดปัญญาเลยครับว่าจะแปลให้พวกเรายังไงดี เพราะว่าหน้าอิงก็ยังหายไปเลยครับ ถ้ายังไงก็อันนี้ดูแต่ภาพไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เดาเนื้อเรื่องแล้วกันว่าก่อนที่จะถึงเหตุการณ์ตอนที่ 263 นะครับ มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่สไลด์ให้ดูนะ แต่ว่าไม่ได้พากย์อะไรนะ เพราะว่าพี่เขาแปลไม่ออกเหมือนกัน ประมาณนี้แหละครับเรียกได้ว่ามีฉากหวานแหววอยู่ฉากหนึ่งนะครับแล้วถ้าแบบใครที่ไปอ่านแบบในคิงมังงะหรืออะไรไว้ก่อนนะครับก็คงพลาดฉากนี้กันไปทุกคนเลยนะครับโอ้โหถ้าพี่ไม่ทำภาษาจีนพี่ก็คงไม่รู้นะครับว่ามันมีหน้านี้เหมือนกัน